โรงเรียนย่านตาขาวรัฐชนูปถัมภ์ตั้งอยู่เลขที่ สามร้อย หมู่หนึ่ง ถนนตรังปะเหลียน ตำบลย่านตาขาว อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง รหัสไปรษณีย์ เก้าสองหนึ่งสี่ศูนย์ ลักษณะชุมชนรอบโรงเรียนเป็นชุมชนกึ่งเมือง กึ่งชนบท และใกล้กับสถานที่ราชการ มีเนื้อที่ สามสิบห้า ไร่ สองงาน ห้าสิบแปด ตารางวา ตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เนื่องจากมีประกาศจากกระทรวงศึกษาธิการให้รวมโรงเรียนรัฐชนูปถัมภ์และโรงเรียนย่านตาขาวเข้าด้วยกัน โดยใช้ชื่อว่าโรงเรียนย่านตาขาวรัฐชนูปถัมภ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตรังกระบี่ ปัจจุบันเปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก มีจำนวน หกสิบสาม ห้องเรียน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองพันสองร้อยสามสิบเก้า คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา หนึ่งร้อยสิบ คน พนักงานราชการ สอง คน ลูกจ้างประจำ หนึ่ง คน ลูกจ้างชั่วคราว สิบหก คน ครูต่างชาติ สาม คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนย่านตาขาวรัฐชนูปถัมภ์เป็นโรงเรียนแห่งการเรียนรู้ ส่งเสริมระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานชาติ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งสู่ความเป็นสากล โรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้และการคิดวิเคราะห์ ดังคำขวัญโรงเรียนที่ว่า ประพฤติดี มีวินัย สนใจเรียน เอกลักษณ์โรงเรียน กิจกรรมดี มีจิตสาธารณะ อัตลักษณ์โรงเรียน ประพฤติดี มีวินัย สนใจเรียน คุณธรรมอัตลักษณ์ ชาวยป รับผิดชอบ มีวินัย ใจอาสา รักษาความสะอาด ปัจจุบันโรงเรียนจัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงานโดย นายอาคมโพสาลี ผู้อำนวยการโรงเรียนย่านตาขาวรัฐชนูปถัมภ์ นางสาวจิราพรนาคช่วย รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ นายมนัสสาเล่ รองผู้อำนวยการกลุ่มงานบริหารงบประมาณ นางศศิการลีสุรพงศ์ รองผู้อำนวยการกลุ่มงานบริหารงานบุคคล และนางสาวใกล้สุขขายม่าน รองผู้อำนวยการกลุ่มงานบริหารงานทั่วไป โรงเรียนมีโครงการและกิจกรรมต่างๆ ที่ส่งเสริมพัฒนาการที่ดีทั้งร่างกาย จิตใจ และวิชาการ ให้แก่นักเรียนได้เข้าร่วมตามความสนใจ ความถนัด และศักยภาพของตนเอง จัดให้มีแหล่งเรียนรู้ที่ทันสมัย เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ครูผู้สอนจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นักเรียนได้ปฏิบัติจริง และครูได้รับการส่งเสริมให้มีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ โรงเรียนมีการบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยนำวิสัยทัศน์และพันธกิจมาดำเนินการให้ผู้เรียนมีความรู้ มีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร และมีคุณภาพสู่ความเป็นพลโลก ตลอดจนมีการส่งเสริมความปลอดภัย เสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน โดยการพัฒนาความร่วมมือกับทุกภาคีเครือข่ายในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้วยความทุ่มเททำงานและความร่วมแรงร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวกันของคณะผู้บริหาร คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สมาคมศิษย์เก่า คณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน และมูลนิธิเพื่อโรงเรียนย่านตาขาวรัฐชนูปถัมภ์ ทำให้โรงเรียนมีความก้าวหน้า มีการพัฒนา มีผลงานทางด้านวิชาการเป็นที่ประจักษ์ และได้รับรางวัลจากองค์กรต่างๆมากมาย ดังนี้ โรงเรียนได้รับการประกาศเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล รางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ บี คิว เอ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โรงเรียนได้รับการรับรองเป็นสถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา รางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับยอดเยี่ยม สถานศึกษาขนาดใหญ่ ได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณภาพตามนโยบาย หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลการนำเสนอนวัตกรรมในการยกระดับคุณภาพของโรงเรียนในโครงการ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีที่สี่ติดต่อกัน รางวัลสถานศึกษาต้นแบบการแนะแนวนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา วาย ซี วิถีใหม่ ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลระดับเพชร โครงการสร้างเด็กและเยาวชนต้นแบบ รู้ รัก สามัคคี และสำนึกความเป็นไทย ก่อนสิ้นตำนาน เล่าขานลิเกป่า จากสำนักปลัด สำนักนายกรัฐมนตรี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประเภท ผลิตคลิปสั้น แนะนำเรื่องจากสารานุกรมไทย สำหรับเยาวชน เล่ม สี่สิบสี่ เรื่องที่หนึ่ง ลิเกป่า ผู้อำนวยการอาคมโพสาลี ได้รับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ สิบสอง ระดับภาคใต้ สาขาผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ ด้านบริหารจัดการ รองผู้อำนวยการใกล้สุขขายม่าน ได้รับรางวัลผลงานนวัตกรรม วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ชื่อผลงาน ชาว วาย พี ปลอดภัย ด้วยรักและห่วงใย ด้วยมาตรฐาน สาม ป ผลการประเมินระดับดีมาก จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รองผู้อำนวยการศศิการลีสุรพงศ์ได้รับรางวัลผลงานนวัตกรรม วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ชื่อผลงาน รูปแบบการดำเนินงานส่งเสริมความสุข สร้างความปลอดภัย ยปปลอดภัย ภายในเป็นสุข ด้วย วาย พี Family Model ผลการประเมินระดับดี จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นางนิพาพรวารีรัตน์ ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้รับรางวัล ครูดีในดวงใจ ครั้งที่ ยี่สิบสอง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ครูผู้สอนได้รับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ สิบสอง ระดับภาคใต้ จำนวน ห้า คน ครูผู้สอนได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ รางวัลพระพฤหัสบดี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านสุขภาพ ระดับดีเด่น จากสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการ และสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา จังหวัดตรัง จำนวน แปด คน กิจกรรมและผลงานกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โครงการค่ายห้องเรียนพิเศษ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ณ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ โครงการค่ายห้องเรียนพิเศษ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ มหาวิทยาลัยศิลปากร และพิพิธภัณฑ์ร่างกายมนุษย์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ ระดับนานาชาติ International Science and Invention Fair ไอ เอส ไอ เอฟ สองพันยี่สิบสี่ นักเรียนได้รับรางวัลผลงานดีเด่น การนำเสนอยอดเยี่ยม และรางวัลอัจฉริยะสร้างสรรค์ จากค่าย The Global Gifted Problem Solving Camp จากสาธารณรัฐเกาหลีใต้ จำนวน สี่ คน นักเรียนได้รับรางวัลดีเยี่ยม การประกวดสื่อวิดีโอ สุขภาวะดิจิทัล หลักสูตร อุ่นใจไซเบอร์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมและผลงาน กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันโครงงานคณิตศาสตร์ ระดับนานาชาติ International Science and Invention Fair ไอ เอส ไอ เอฟ สอ พันยี่สิบสี่ นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประเภทการต่อสมการคณิตศาสตร์ รุ่นมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับเหรียญทอง กิจกรรมและผลงานกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม กิจกรรมวันอาเซียน กิจกรรมและผลงานกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ นิทรรศการศิลปะ สุนทรียศาสตร์ สร้างศิลป์ แสดงผลงานภาพวาดศิลปะของนักเรียน กิจกรรมและผลงานกลุ่มสาระการเรียนรู้ สุขศึกษาและพละศึกษา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง และรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลชายหาด รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันบาสเกตบอล รุ่น สิบแปด ปีชาย รางวัลชนะเลิศ กีฬาเปตอง ประเภทคู่หญิง และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง กีฬาเปตอง ประเภทรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีชาย ผลงานและกิจกรรม กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย การแข่งขันทักษะภาษาไทย โครงการรักภาษาไทย เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ ได้รับรางวัล สี่เหรียญทอง สี่เหรียญเงิน และ หนึ่งเหรียญทองแดง จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาตรังกระบี่ ผลงานและกิจกรรม กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ การแข่งขันการต่อคำศัพท์ภาษาอังกฤษ รายการ Supreme เค เอส ที Board Game สองพันยี่สิบสี่ ระดับประเทศ ชิงถ้วยเกียรติยศรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นักเรียนได้รับรางวัล สองเหรียญทอง และ สองเหรียญเงิน การแข่งขันการต่อคำศัพท์ภาษาอังกฤษ รายการ ตรัง VTR All Star Thailand สองพันยี่สิบสี่ ระดับประเทศ ชิงถ้วยเกียรติยศ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัล สี่เหรียญทอง และ สองเหรียญเงิน